ภูมิคุ้มกันบำบัดจากพืชกินได้ก็แตกต่างจากภูมิคุ้มกันวิธีอื่นๆ ก็คือเราใช้พืชที่เรากินมาหลายชั่วคน กินเข้าไปแล้วสร้างภูมิคุ้มกันให้บำบัดโรคนะครับ เพราะฉะนั้นจากการที่เราใช้สิ่งที่เรากินมาหลายชั่วคนเนี่ยแล้วกินแล้วไม่มีพิษมีภัยใดๆ ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้มันมีมากขึ้น แน่นอนก็ย่อมจะไม่เกิดผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้น เป็นวิธีการที่ปลอดภัยที่สุดครับ
น้ำมังคุดเนี่ยเป็นอะไรที่เราแบบชอบมากพอทานแล้วโอ้โหเราแบบสดชื่นมากมีความรู้สึกว่าเราแข็งแรงกว่าตอนที่เราไม่เป็นมะเร็งอ่ะต้องใช้คำพูดนี้
คะ อืม แรกที่
ตอนแรกคือเดินไม่ไหวแล้ว
เดินไม่ไหวเลยเหรอคะ
ก้าวขึ้นบันไดได้แค่3ขั้น ทุกอย่างพอ 15 วันเนี่ยเรากลืนอาหารได้
ค่ะ
หายใจสะดวก
อืม ค่ะ
ไอน้อยลง เป็นตะคริวน้อยลง
ค่ะ
แล้วจากนั้นทุกอย่างมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ จน 5 เดือนเนี่ยเราใช้ชีวิตปกติได้เลย
อืม